โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใน หกหกหนึ่งสาม นะครับผม โอเค เดี๋ยวนะ ทำไมเพลงไม่ขึ้น ทำไมเพลงไม่ขึ้น อ่า ทำไม สักครู่นะคุณผู้ชม อ่ะ ขึ้นละ เออ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นรูเล็ตกันนะคุณผู้ชม ผมมีทุนมาที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคุณผู้ชม ก็จะเล่นเป็นไร้นามนะคุณผู้ชม ไร้นาม ไร้นามไปห้องธรรมดาแล้วกันนะ ก็ผมจะเก็บวันละ ห้าวินนะคุณผู้ชม แต่จริงเขาขอมาวันละสามวินนะ ก็คนในกลุ่มขอมานะคุณผู้ชม ว่าลองเล่นไร้นามหน่อยนะ ก็เป็นไร้นามแบบธรรมดานะ ธรรมดา ไปเลยดีกว่า ไป เริ่ม แต่ผมมาคำนวณดูแล้ว สามวินมันน้อยไปนะ <laughs> ผมก็เลยเพิ่มเป็นห้าวินแล้วกันนะ เออ อ้าว เวรกรรม เดี๋ยวนะสักครู่นะคุณผู้ชม ปรับอะไรนิดหน่อย อึ๊บ โอเค ยี่สิบเจ็ด โอเค หลุดนะสำหรับไร้นามก็น่าจะมีคนรู้จักเยอะนะคุณผู้ชม ไร้นามธรรมดานะ ก็วางตามเนี้ยคุณผู้ชม <laughs> ไม้หนึ่งไม้สองไม่ต้องทบนะ สามสี่ห้าทบนะคุณผู้ชม ทบคูณสองนะ สามสี่ห้าทบคูณสอง ไม้หนึ่งกำ เอ่อ ไม้สี่กำไรเยอะสุดนะ ลองลงมาไม้สามแล้วก็ไม้หนึ่งนะ เริ่มห้าสิบเนี่ยก็ใช้ทุนทั้งหมด สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะ เก็บวันละห้าวินนะคุณผู้ชม เก็บวันละห้าวิน ก็ตีเป็นคลิปไปแล้วกันนะคุณผู้ชม คลิปละห้าวินนะ อาจจะวันหนึ่งผมอาจจะเก็บสิบวินนะ ไม่แน่ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะ สามวินมันน้อยไปหน่อยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวก็จะเพิ่มเบ็ดขึ้นไปเรื่อยๆนะ เพิ่มตามชิปนะคุณผู้ชม เพิ่มทีละยี่สิบห้าบาทนะจากห้าสิบก็ไปเจ็ดสิบห้านะ ก็ต้องมีทุนทั้งหมด สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ห้าวินกำลังดีนะผมว่า ห้าวินกำลังดี สามสิบ โอเค เข้าที่ไม้สามนะ กำไรค่อนข้างไวนะคุณผู้ชม ห้าสิบเนี่ย ถ้าเข้าที่ไม้แรกเนี่ยกำไรสี่ร้อยนะ ไม้สอง สามร้อยนะ ไม้สาม สี่ร้อยห้าสิบนะ แล้วก็ไม้สี่ ห้าร้อยห้าสิบนะ แล้วก็ไม้ที่ห้านะ สามร้อยห้าสิบนะ ทั้งผมจะเล่นทั้งหมดแค่ห้าไม้นะคุณผู้ชม แต่ถ้าใครมีทุนถึงหกไม้ก็จัดหกไม้นะ แต่ไม้ที่หกเนี่ยต้องทบคูณสามนะคุณผู้ชม สำหรับใครที่อยากจะได้ Excel ก็ทักมาขอได้นะคุณผู้ชม เป็นของ แอดเดย์ นะคุณผู้ชม คนที่ติดตามช่องผมมานานก็จะรู้นะว่าผมก็เอามาจาก แอดเดย์ นะ สามสี่ห้าโอเค หกก็ได้อยู่นะ ไปหกดีกว่า ติ้ว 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 ยังไงเอ่ย ยี่สิบเหรอ โอเค ยี่สิบหลุดนะ อืม สิบเจ็ดแล้วกัน อืม เสียดายนะคุณผู้ชม โปรเจกต์ที่แล้วนะ โอ้ ไปตั้งไกลนะ <laughs> เออ หลุดซะงั้นนะ โอ้ สาบจากหกร้อยนะคุณผู้ชม ไป ไปไกลมากนะ ไปถึง สามหมื่น เลยนะคุณผู้ชม โอ้ เสียดาย เสียดายเหมือนกันนะ ส่วนโปรเจกต์นี้ผมจะขอตั้งเป้าไว้ที่ ห้าหมื่น นะคุณผู้ชม ห้าหมื่น นะ นะ เพราะคอนเนอร์มันอั้นที่ หนึ่งหมื่น นะ ก็ ห้าหมื่น ก็กำลังดีนะคุณผู้ชม ห้าหมื่น ไม่สูงมากนะ วันละห้าวิน ห้าวินก็ไม่แย่นะ ไม่แย่ เรามาคำนวณดูนะว่า ห้าวินจะได้สักเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็สองวินผ่านไปแล้วนะ กำไรเท่าไหร่เอ่ย สิบเก้าเหรอ โอ้ หลุดนะ แต่ก็สำหรับคนในกลุ่มก็น่าจะเห็นแล้วนะว่า <laughs> ผมเอาไปเทกับอย่างอื่นหมดนะ <laughs> ที่เหลือ หกพัน นะคุณผู้ชม ก็รอดกลับมานะคุณผู้ชมไปเทกับสล็อตนะ เออ สวิตโบนัสซ่านะ รอดเฉยนะคุณผู้ชม สิบห้า หลุดนะ โอเค ไปต่อที่ไม้สามนะคุณผู้ชม เออศูนย์เหรอ อ๋อไม่ สอง โอเค ไม่ต่างจากศูนย์เท่าไหร่ ต่อไปไปที่ไม้สี่นะ กำไรเยอะสุดนะคุณผู้ชม อืม ผมมีหมดเลยนะเนี่ย สิบเอ็ด สิบหก ศูนย์ สิบหก ยกเว้น ยี่สิบหก นะ ไม่มี เอ่อ ฮะ สามสอง หลุดนะ โห ต่อไปไม้ที่ห้านะ ไม้สุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชม โอเค เหลือ หกร้อยห้าสิบ เวรกรรม มาปุ๊บแตกเลยเหรอเนี่ย เออ คลิปแรกก็แตกเลยนะ เวรกรรมแท้ๆ ผมน่าจะเอาอยู่ข้างล่างนะ ผมอยากได้ยี่สิบแปดมากกว่านะ สามสิบเหรอ โอเค รอดนะ โอเค สามวินผ่านไปนะคุณผู้ชม ถ้าตามที่เขาขอไว้ก็สามวินก็น่าถึง ก็ถึงเป้าแล้วนะ แต่ผม ขอสักห้าวินแล้วกันนะ ห้าวินต่อวันนะคุณผู้ชม ห้าวินต่อวัน เพราะว่ามันมีห้าไม้นะคุณผู้ชม ก็เลยขอห้า win แล้วกันนะ เออ ที่จริงจะเอาหก win นะ เออ ผมชอบเลขหกนะ ก็เลยจะเอาหก win ซะหน่อย แต่ช่างมันนะ อยู่กลางๆแล้วกันห้า win แล้วกันนะ นี่ก็ขาดอีกสอง สอง win นะ สอง win ก็ถึงเป้าละ สี่ โอเค หลุดนะ สี่สองห้า โอเค สี่สองห้า เอาตรงนี้แล้วกัน ทำไมผมถึงเอาห้า win นะคุณผู้ชม เพราะว่าห้า win เนี่ย มันก็จะได้กำไรแล้วก็สามารถปรับ bet ได้ในทันทีนะ ถ้าถึงเป้าปุ๊บ เราสามารถปรับ bet ได้ในทันทีนะ ในในคลิปต่อไปนะคุณผู้ชม เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า บาทเนี่ย จุดละ เจ็ดสิบห้า บาทเนี่ย ใช้ทุน สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะ มันก็ จะปรับ bet ได้ทีละ ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า บาทพอดีนะคุณผู้ชม พอไปถึง หนึ่งร้อย ปุ๊บเนี่ย มันใช้ หกพันห้าร้อย นะคุณผู้ชม ก็ ไปถึงเป้าง่ายขึ้นนะ ก็จะไปเรื่อยๆง่ายขึ้นนะ ยี่สิบสามเหรอ ช่องหลักผมยังไม่โดนปลดแบนเลยนะคุณผู้ชม เหลืออีก สิบกว่าวันนะ ประมาณสิบวันนะ เออ ถ้าช่องหลักปลดแบนก็เดี๋ยวก็น่าจะลงคลิปช่องหลักต่อนะผมว่า อ่ะ ศูนย์นะคุณผู้ชม ขยับหน่อยแล้วกัน ไม้ที่สี่นะคุณผู้ชม อย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่าผมเป็นคนที่ไม่ถูกกับไร้นามสักเท่าไหร่นะ หลุดค่อนข้างง่ายนะคุณผู้ชมผมเล่นไร้นามถึงโอกาสชนะมันจะสูงก็จริงนะ หกสิบสี่ หกสิบสี่จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม แต่ ผมหลุดง่ายมาก <laughs> ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ เออ ห้าเหรอ โอ้ สิบ ห้าก็ไม่ได้นะ ยี่สิบสามก็ได้ สิบนะ โอเค เหลือ เก้าร้อยห้าสิบ ถ้าแตกก็พอนะคุณผู้ชม ผม เออเลขอะไรยี่สิบเจ็ดเหรอยี่สิบโอ้หลุดโอ้อะไรนะครับเนี่ย เริ่มมาก็หลุดเลยนะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกู้ดูนะคุณผู้ชมว่าจะไหวไหมนะ โอเค จะลองกู้ดูนะคุณผู้ชมว่าจะไหวไหมนะ อ่า ถ้าจริงเอาสามวินนี่น่าจะได้เลิกแล้วนะ เอาห้าวินน่าจะยากไปเอาสามสิบหกว่ะคุณผู้ชมหลุดนะ อ้าวหมดแล้วเหรอ เอาตังค์หมดเวรกรรม โอเค สิบสี่อ่ะโอ้ได้ปิ่มๆด้วยสี่ร้อยห้าสิบ อ่ะหมดละเวรกรรม งั้นเอาตรงนี้เลยแล้วกัน โอ้ห้าวินยากไปละเนี่ย โอ้เสียดายนะ ห้าวินมันยากเกินไปว่ะคุณผู้ชม สิบสี่โอเคสวยงาม พันสามห้าสิบ สิบสี่สามสิบหก โอเค จะไหวไหมนะ โอ้สิบเหรอหลุดนะโอ้
Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load. That's right. I swear to God that I could drop you, bro.
ศูนย์เหรอ สิบห้าเหรอ โอเค สวยงาม เท่าไหร่เอ่ย สิบห้า สองพันนะ โอเค ฟื้นอยู่ ฟื้นอยู่ โอเค ลงไม่ทัน โอ้ยี่สิบเจ็ดได้ปิ่มปิ่มเงี้ย สี่ร้อยห้าสิบนะคุณผู้ชม ไม่รู้นะ แต่ความรู้สึกผมเหมือนจะออกศูนย์ยังไงอย่างนั้นเลยนะคุณผู้ชม ต่ำๆไว้ก่อนเลขอะ ห้าเหรอ โอเค ได้อยู่นะ ห้า ตรงนี้นะ เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพันแปดร้อย โอเค สวยงาม อ่า สาม โอ้ย ไม่ได้ลงเฉยเลย เป็นจุดที่ลงไม่ทันด้วยนะ เป็นจุดที่ลังเลว่าจะลงหรือไม่ลงนะคุณผู้ชม อืม ลงไม่ทัน สิบสี่ สิบสาม นะ ห้าเหรอ โอ้ เลขเดิมเลย อ่ะ เริ่มพลาดรัวๆละ สามห้า สิบห้า งานแก้เฉยเลยนะคุณผู้ชม จากคลิปสั้นกลายเป็นคลิปยาวนะ สามสองเหรอ โอ้ย หลุดอีกแล้ว นะ ออินละ ศูนย์แน่เลยว่ะผมว่า มันจะออกศูนย์หลายรอบแล้วนะคุณผู้ชม แต่มันไม่ออกนะ รอบนี้แน่เลยอะศูนย์นะ อุ้ยไม่ศูนย์วะ สามวะ โอ้ยหลุดอยู่ดีนะสาม อืม ขยับอีกนิดนึงก็ได้แล้วนะ ยี่สิบหก หมดตูดคุณผู้ชม เพลงก็ดับพอดี สวยงาม ไม่หลอดคุณผู้ชม โอเค ก็คลิปนี้ก็คงพอเท่านี้นะคุณผู้ชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าผมจะเล่นเทคนิคอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ